ผมเพิ่งได้ไปดูหนังเรื่อง Argylle มานะครับ ตามโปสเตอร์เรื่องนี้เลยครับ ผมไปดูเพราะว่าไอ้ตัวนี้เลยครับสิ่งที่ผมชอบอย่างหนึ่งของ Argylle นะครับก็คือในเรื่องของความเป็นหนังขาย product ของ Apple ด้วยความที่หนังเรื่องนี้มาเป็น Apple Original Film นะครับ เราจะเห็นอุปกรณ์จาก Apple แบบสุดริมทิ่มประตูครับเยอะมาก ทั้งแบบ iMac MacBook แล้วก็อุปกรณ์ของ Apple นะครับที่คุณสามารถจินตนาการได้มันจะมาอยู่ในเรื่องนี้ครบเลย แล้วก็เป็นหนังแอคชั่นที่ค่อนข้างจะสนุกใช้ได้ครับ สนุกกว่า Mission Impossible เจ็ด ที่ผมไปดูมาเมื่อปีที่แล้วนะฉากแอคชั่นในหนังเรื่องนี้มันออกแบบมาค่อนข้างจะดีเลย รายละเอียดค่อนข้างจะเยอะมาก เพลง Now and Then ของ The Beatles เข้ากับเรื่องของมันดีนะ ซึ่งส่วนตัวแล้วผมค่อนข้างจะชอบเลย แล้วก็ในขณะเดียวกันนะครับ น้องแมวในเรื่องนี้ครับตามโปสเตอร์นี้เลย น่ารักมากครับ ยังไงคุณก็ต้องชอบอะถ้าคุณได้เห็นมันในเรื่องนะครับ แบบมันโผล่มาค่อนข้างจะประมาณหนึ่งเลย ซึ่งค่อนข้างดีเลยครับ แล้วก็นักแสดงในเรื่องนี้ถือว่าแสดงได้สุดยอดมาก ก็ผมโคตรชอบเลยครับ เคมีของพระเอกแล้วก็นางเอกก็ถือว่าดูดีเลยครับผม เป็นหนังฮอลลีวูดเรื่องหนึ่งครับที่ส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่ามันก็หนังฮอลลีวูดอะครับ มันก็เหมือนกับหนังไทยทั่วไปที่คนบ่นกันว่าทำไมไม่มีแต่ตลกกับผีอะหนังเรื่องนี้มันคือหนังฮอลลีวูดประเภทแบบนั้นเลยครับที่แบบเป็นหนังฮอลลีวูดเรื่องทั่วไปเรื่องหนึ่งครับแต่ว่าองค์ประกอบก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยครับผมในส่วนที่ผมไม่ชอบสำหรับเรื่อง Argylle ครับก็คือเพลง Now and Then ของ The Beatles ในขณะเดียวกันมันคือข้อดีแล้วก็เป็นข้อเสียในเวลาเดียวกันนะครับ มันค่อนข้างจะใส่วน loop วน loop ใส่แม่งเป็นละครไทยเลยครับถามว่ามันโอเคไหมมันก็อาจจะไม่แย่ก็ได้มั้งแต่สำหรับผมผมไม่ค่อยชอบขนาดนั้นนะเพราะว่ามันใส่วน loop แบบหนักเกินไปครับจังหวะไหนที่แบบมึงใส่ได้มันใส่ให้เลยอย่างน้อยห้ารอบอะครับยิ่งกับ iMac โอ้โหโคตรได้อรรถรสมากอะตอนที่ได้ฟัง ในส่วนที่สองแล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับองค์สามครับซึ่งในช่วงองค์แรกและองค์สองเนี่ยโคตรชอบดูแล้วโคตร enjoy ครับถามว่าองค์สามผม enjoy ไหมก็ enjoy เหมือนกันครับแต่ว่ามันจะค่อนข้างนิดนึงนะมันพยายามจะหาทางลงแบบสุดๆไปแล้วครับในตอนจบอะไอ้เหี้ยมึงไม่ได้เกิดอะไรเลย แล้วอยู่ดีๆมันเกิดขึ้นตรงหน้าเลย มันก็เลยแบบนิดนึงนะเรื่องนี้ก็มันอยากมีความเป็นแบบหนัง romance ด้วยนะครับประมาณหนังสายลับทั่วไปอะที่มันจะต้องมีฉาก love scene นิดนึงอะแต่แบบมันก็แอบฮาหน่อยตอนที่แบบเจอเข้าไปเยอะขึ้นเยอะขึ้นยิ่งกับองค์สามนี่คือชิบหายเลยอะแล้วก็หนังเรื่องนี้ครับแมวในขณะเดียวกันมันออกก็เยอะอยู่ครับแต่ว่าบางทีเอกได้เยอะกว่านี้เพราะอัลฟี่มากมันเป็นแมวที่น่ารักมากแล้วแบบอยู่ๆแม่งอันนี้ผมจะขอไม่ spoil ตอนจบนะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของ ซี จี ครับ ซี จี มันจะค่อนข้างโดดโดดไปไกลเลยอะสำหรับผมผมรู้สึกว่าถ้าคุณไม่ได้สังเกตจริงๆอะมันก็จะได้อยู่แหละแต่ว่าถ้าคุณแบบมองในอีกเลนส์หนึ่งไปเลยอ่ะมันจะรู้สึกว่าทำไมมันโดดเยอะจังวะมันรู้สึกแบบบางทีมันก็ลอยๆครับถ้าจะเทียบกับ Mission Impossible มันอาจจะไม่ได้ขนาดนั้นนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันคงถ่ายในแบบ green screen แล้วก็ใช้ Visual Effect อะไรพวกนี้น่าจะเยอะมากกับเรื่อง Argylle นะครับสรุปคร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับผมและคะแนนสำหรับ Argylle ผมให้ไว้ที่ สามจุดห้า เต็ม ห้า ครับผม